สวัสดีค่ะ จากช่องariya96359 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อแขนเสื้อกันนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะเราถัก วนมานะคะ เราถักวนมานะคะ จนได้1 2 3 4 5 6 6 ช่วงดอกนะคะ แต่ว่าช่วง ดอกที่ 6 นะคะ ก็คือแถวสุดท้ายของดอกที่ 6 นะคะ คือแถวที่เราทำติ่งนี้นะคะ เราจะยังไม่ถักนะคะ เราก็จะมาถักตอนวันนี้นะคะ ที่เราจะต่อแขนเสื้อกันเนี่ยค่ะ ก็คือเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาวัดกันก่อนนะคะ ว่ารอบอกเราได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้คือด้านนอก ด้านนอกก็คือจะมีระบายแบบนี้นะคะ ที่เป็นติ่งนะคะ เราก็จะพับค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาวัดดูนะคะว่าเราได้อกเท่าที่เราต้องการหรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้อกอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ 18 นิ้วครึ่งนะคะก็คือถักได้แล้ว
ถ้ารอบอก
ถักเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ ก็เราก็จะประมาณนี้นะคะ คนที่ จะเป็นสำหรับคนที่รอบอกอยู่ที่ 34 นิ้วนะคะ จะใส่สวยนะคะ เดี๋ยว เรามาต่อกันเลยนะคะเราก็จะเริ่มจากนะคะ
ค่ะ
เราจะย้าย marker นะคะ จากคอนะคะ เดี๋ยวเอา marker ออกจากคอก่อนนะคะ เราก็จะย้ายมาที่นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะคือจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายก็คือตอนนี้นะคะ ตอนนี้เสื้อตัวนี้นะคะที่เราถัก ได้ แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้าย แถวที่เราทำติ่งนะคะ แถวสุดท้ายของดอกพัดของดอกนะคะ ก็คือมีติ่งอยู่ด้านบนนี้ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มแถวนี้นะคะ เราก็ mark ใหม่นะคะ mark ช่องแรกนะคะ คือช่องที่เราเริ่มต้นเราใช้สีเขียวค่ะ แล้วก็ช่องถัดไปนะคะ ช่องถัดไปนะคะ เราใช้สีแดงค่ะ สีแดงนะคะ แล้วก็ช่องถัดไปนะคะ เราใช้สีเหลืองค่ะ ช่องถัดไปค่ะ คือช่องที่เราใส่ marker คือช่องที่เป็น3นะคะ ทุกจุดเลยนะคะ ทั้ง4จุดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ช่องแรกที่เริ่มต้นนะคะ คือตรงนี้ เป็นช่วงแขน เป็นด้านหน้า แล้วก็ต่อจากด้านหน้านี้ก็คือเป็นช่วงแขนนะคะ ก็คือเราถักต่อไปด้านนี้ เป็นแขน เป็นช่วงแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ จาก marker สีเขียวนะคะ marker สีเขียว มาถึง marker สีน้ำเงินคือแขนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ผิดค่ะ พับผิดด้านนะคะ ต้องพับด้านนี้ ใหม่นะคะ ด้านนี้นะคะ ก็คือพอเราเริ่มต้นนะคะ ด้านนี้จะเป็นสีเขียว เป็นเริ่มต้นนะคะ สีน้ำเงิน เป็นสุดท้ายนะคะ ด้านนี้จะเป็นแขน แล้วก็ด้านนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นตัวนะคะ จากสีเขียวนะคะ มาถึงสีแดงนะคะ ฝั่งนี้ มาถึงสีแดงฝั่งนี้นะคะ คือตัวนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มแถวที่1กันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่ม แถวที่1นะคะ ของลำตัวนะคะ แต่ว่าเป็นแถวที่เราเชื่อมต่อแขนเสื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เรามาร์กไว้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มต้นตรงนี้ด้วยโซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้เลยค่ะ 1หลักค่ะ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้ค่ะ ช่องแรกของลายพัดนะคะ พอ1คอ1หลักค่ะ โซ่3ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ทำติ่งนะคะ ได้แบบนี้ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่3ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองเราจะทำแบบนี้นะคะเหมือนแถวนี้นะคะที่เราทำดอก ที่ผ่านมานะคะเราก็จะทำแบบนี้ เราจะพอ1คอนะคะ ทั้งทุกช่องไปนะคะแล้วก็มาเชื่อมต่อ ควักธรรมดาที่ช่องนี้แล้วก็มาทำดอกถัดไปแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะจนมาถึง ช่วงนี้นะคะจนมาถึงจากที่เรา mark สีเขียวไว้นะคะมาจนถึงที่เรา mark สีน้ำเงินไว้คือสาบของอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อกันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะพอ1คอแล้วก็ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะ แบบนี้วนไปให้ครบดอกนะคะจนมาถึงช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราถักช่วงแรกนะคะจาก marker นะคะสีเขียวตรงนี้ค่ะ มาจนถึง marker สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ หลักสุดท้ายของดอกค่ะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะช่องที่เป็นโซ่3นะคะ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะช่องที่เรา mark สีน้ำเงินไว้นะคะ2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ2ค่ะ2หลักนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็พับ จุดแรกนะคะที่เรา mark สีเขียวนะคะมาเชื่อมต่อกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเชื่อมต่อแขนกันตรงนี้นะคะ ระหว่างที่เรา marker สีเขียวไว้กับ marker สีน้ำเงินนะคะเราจะเชื่อมต่อกันนะคะ เราจะถอดหัวเข็มค่ะ แล้วก็แทงหัวเข็มเข้าที่บนหลักนี้เลยนะคะหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ เพราะว่าเราแพทนี้นะคะเรายังไม่ได้ทำช่องสาบนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ควัก ไหม ควักห่วงนี้เข้ามาลอดนี้ลอดโซ่ห่วงนี้มาเลยนะคะแล้วก็ควักธรรมดาค่ะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ต่อเลยค่ะพอ1คอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน2หลักค่ะ1 2ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเชื่อมต่อแขนข้างหนึ่งนะคะ คือแขนข้างนี้นะคะ เราเชื่อมต่อเรียบร้อย1ด้าน1ข้างนะคะ ต่อไปเราจะเป็นช่วงตัวนะคะ ช่วงตัวแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปช่องที่เป็นโซ่3เหมือนกัน ต่อไปค่ะโซ่5 1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องแรกช่องนี้ช่อง ที่เป็นลายพัด ช่องแรก โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ เราจะถักแบบนี้ เหมือนช่วงแรกนะคะ ก็คือ ถักตามลายไปเรื่อยๆจนครบแถว จนไปถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ เราจะถักแบบนี้ วนไปค่ะ วนมานะคะวนมาวนมาจนมาถึงตรงนี้ค่ะสีเหลืองที่เรามาร์กไว้ เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดนี้อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราถักมาถึง ช่วงที่เรามาร์กไว้เป็นสีเหลืองตรงนี้นะคะสาบช่วงที่3นะคะ อันนี้คือช่วงที่1กับช่วงที่2ของสาบช่วงที่1กับช่วงที่2นะคะเราเชื่อมต่อกันไปแล้วนะคะต่อมานะคะพอเราถักช่วงตัวนะคะ มาถึงสาบช่วงที่3นะคะตรงนี้นะคะเราจะยังไม่เชื่อมต่อนะคะเราจะ ถักต่อไปเลยก่อนนะคะ ตรงนี้พอดอกนี้เสร็จนะคะเราก็โซ่3นะคะ1 2 3ค่ะพอ1คอค่ะที่ช่องสาบค่ะ2หลักในช่องเดียวกัน1 2ค่ะ โซ่2พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกันค่ะช่อง3นะคะ2หลักค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้นะคะช่องที่เป็นโซ่3เหมือนกันนะคะควักธรรมดาเลยค่ะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็พอ1คอค่ะที่ช่องแรกช่องนี้เลยนะคะ1หลักค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะเราจะถักแบบนี้เหมือนเดิมนะคะพอ1คอแล้วก็โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะเป็นดอกแรกนะคะแล้วเราก็ถัก แบบนี้ดอกถัดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะวนไปนะคะจนมาถึง สาบ สุดท้ายค่ะคือตรงนี้ที่เรามาร์กไว้เป็นสีแดงนะคะตรงนี้นะคะเป็นสาบช่วงสุดท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราถักมาถึง ช่วงสุดท้ายนะคะของ ช่วงลำตัวค่ะ ช่วงลำตัวตรงนี้นะคะจากสาบที่เรา mark ไว้นะคะจาก marker สีเหลืองที่เรา mark ไว้สาบที่3ตรงนี้ก็คือ marker สีแดงนะคะสาบจุดที่4นะคะ ตรงนี้ ตรงช่วงที่3เรายังไม่ต่อแขนนะคะ เราก็ ถักมาถึงช่วงที่4แล้วก็ เอาช่วงที่3ที่เป็น marker สีเหลืองนะคะ ที่เป็น marker สีเหลืองตัวนี้ มาต่อกับ marker สีแดงนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะต่อนะคะเราก็ พอโซ่5นะคะตรงนี้เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้ช่องที่เป็นสาบนะคะ2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ2ค่ะ พอ1คอนะคะ2หลักในช่องเดียวกันนะคะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเชื่อมต่อเข้ากับ จุดนี้นะคะที่สาบที่เรา mark ไว้เป็น marker สีเหลืองนี้นะคะ เราถอดหัวเข็มนะคะแล้วก็มาแทงหัวเข็มเข้าที่ช่องสาบช่องนี้ ช่องนี้นะคะ marker สีเหลืองนะคะเสร็จแล้วเราก็ควักไหม ลอดมาเลยนะคะลอดห่วงมาเลยนะคะเสร็จแล้วก็ควักธรรมดาเลยค่ะอีกทีหนึ่งฟึบ ก็จะเป็นเชื่อมต่อนะคะอันนี้คือเชื่อมต่อแขนด้านที่2แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะต่อไปจะเป็นช่วงตัวอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เราก็จะ พอ1คอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกัน2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะช่วงใต้แขน ต่อไปค่ะ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วพอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ 1หลักค่ะ ในช่องเดียวกัน โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้1หลักค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไป เราจะถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะคะ เป็นช่วงตัวนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปทุกดอกนะคะ ไปจนถึง จุดสุดท้ายคือตรงนี้ที่ ตรงนี้นะคะ ที่เรามาร์กสีเขียวไว้นะคะ แล้วเสร็จเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะ แล้วก็ขึ้นแถวที่2ของลำตัวกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่1นะคะ คือลำตัวนะคะ ช่วงลำตัวต่อลำตัวเชื่อมต่อแขนนะคะ เป็นลำตัวแถวที่1นะคะ แต่ว่าเป็นช่วงเริ่มต่อแขนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ พอเรามาถึงดอกสุดท้ายนะคะ ดอกสุดท้ายคือดอกนี้ เราก็โซ่5ค่ะ เสร็จแล้วต่อไปก็โซ่3ค่ะ 1ค่ะ 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้คือช่องสุดท้าย แล้วก็เป็นช่องแรกด้วยนะคะ เป็นสาบช่องแรก แล้วก็เป็นสาบช่องสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ พอ1คอค่ะ 2หลักค่ะ ที่ช่องเดียวกันค่ะ 1 2ค่ะ โซ่2ค่ะ แล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับหลักที่1หลักนี้นะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่นี้นะคะ เชื่อมต่อบนหลักเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เชื่อมต่อแถวที่1นะคะ ได้แบบนี้ จบแถวที่1แล้วนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่2นะคะ แถวที่2ของลำตัวนะคะ เสื้อลายพัดฉบับปรับปรุงนะคะ อันนี้ต่อแขนเรียบร้อย เชื่อมต่อแขน2ข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างนี้ก็ต่อแล้ว ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแถวที่2นะคะ แถวที่2เราจะควักธรรมดาที่บนหลักโซ่หลักที่หลักถัดไปก็คือหลักสุดท้ายของสาบตรงนี้นะคะ ควักธรรมดาก่อน 1ค่ะแล้วก็ควักธรรมดาที่หลักถัดไป2หลัก2หลักนี้นะคะ บนหลักค่ะบนหลักถัดไป1หลักค่ะ แล้วก็ ควักธรรมดาบนหลักถัดไปอีกค่ะ1หลัก ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะตรงใต้วงแขนนะคะ ควักธรรมดาทั้งหมด3หลักนะคะ เสร็จแล้ว อีกทีหนึ่งนะคะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ2หลักค่ะ1 2ค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ หลักที่1โดยคล้องจากด้านหลังนะคะ คล้องจากด้านหลังหลักที่1ควักธรรมดามาค่ะ1หลัก ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป2หลักค่ะ1 2ข้ามไป2หลักไปควักธรรมดาจากด้านหลังนะคะหลักถัดไปคือหลักนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังค่ะข้ามไป1หลักนะคะข้ามไป1หลักไปควักธรรมดาที่หลักถัดไปนะคะคล้องจากด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้าม2หลักไปนะคะ1 2ไปควักธรรมดาที่หลักสุดท้ายค่ะหลักนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะช่วงเริ่มต้นนะคะ ดอกแรกนะคะต่อไปเป็นเชื่อมดอกต่อไปเป็นดอกที่2นะคะเป็นช่วงดอกที่2โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาจากด้านหลังนะคะหลักที่1ค่ะหลักนี้ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป2หลักค่ะ1 2ข้าม2หลักนี้ไปนะคะไปคล้องจากด้านหลังค่ะหลักถัดไป ควักธรรมดาค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป1หลักค่ะไปคล้องจากด้านหลังหลักถัดไปนะคะหลักนี้ค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป2หลักค่ะไปคล้องจากด้านหลังหลักถัดไปหลักนี้นะคะ ค่ะอันนี้คือดอกที่2ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปนะคะ จนไปถึงแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ โซ่5นะคะแล้วก็ควักธรรมดาตามกลีบไปแบบนี้นะคะ เราจะวนแบบนี้ไปนะคะไปจนถึง ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงดอกสุดท้ายนะคะ ของช่วงด้านหน้านะคะด้านหน้าเรามาถึงแขนอีกข้างหนึ่งนะคะก็คือดอกสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะ จบดอกสุดท้ายตรงนี้ก็จะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นใต้วงแขนนะคะตรงนี้เป็นใต้วงแขนเราจะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้นะคะควักธรรมดาค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ค่ะต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาโดยที่เราจะคล้องจากด้านหลังนะคะหลักที่1หลักนี้นะคะคล้องจากด้านหลังค่ะ ควักธรรมดานะคะ1หลัก ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามหลักที่2กับหลักที่3ไปนะคะไปคล้องจากด้านหลังหลักที่4นะคะ1หลักค่ะ ควักธรรมดามาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป1หลักค่ะไปคล้องที่ด้านหลังจาก ที่ไปคล้องที่ด้านหลังของหลักถัดไปนะคะ ควักธรรมดามาค่ะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป2หลักค่ะ ไปคล้องจากด้านหลังหลักสุดท้ายหลักถัดไปหลักนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ทุกดอกเลยนะคะ วนไปจนครบแถวนะคะ แถวที่2นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่2แล้วก็ต่อแถวที่3กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ